ษตรกรที่เขาปลูกพริกด้วยระบบน้ำหยดค่ะผลผลิตเนี่ยนะคะเขาบอกว่าปลอดสารพิษแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะคะถึงขั้นส่งไปขายยังต่างประเทศกันเลยทีเดียวค่ะทำได้อย่างไรไปดูกันนะคะพื้นที่ปลูกพริกที่อำเภอขามสแกแสงที่จังหวัดนครราชสีมานะคะมีประมาณ
ครับ
3,000 ไร่เศษค่ะส่วนใหญ่ก็จะใส่น้ำฝนในการให้ผลิต ในการให้ผลิตนะคะแล้วก็ทำให้ผู้ใหญ่บ้านสิริพัฒน์สอนวงวุฒิพัฒนาค่ะก็หันมาปลูกพริกด้วยระบบน้ำหยดในพื้นที่กว่า 20 ไร่นะคะเป็นสายพันธุ์ Super Hot แล้วก็สายพันธุ์ Hot Wave ค่ะสายพันธุ์ลูกผสมที่ให้ผลผลิตต่อไร่เนี่ยสูงนะคะและเพื่อเป็นการประหยัดน้ำการปลูกพริกเนี่ยต้องใช้ระบบน้ำหยดค่ะคลุมด้วยพลาสติกเพื่อที่จะรักษาความชื้นเอาไว้ป้องกันวัชพืชขึ้นด้วยนะคะอันนี้เนี่ยเขาบอกว่า
อืม
ป้องกันกันได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว1ไร่ปลูกได้ 3,000 ต้น 80 วันเก็บผลผลิตกันได้แล้วนะคะโดยพริกรุ่นหนึ่งเก็บผลผลิตได้ถึง
โอ้ ครับ
60 ครั้งที่สำคัญปลอดสารพิษด้วยนะคะสำหรับผลผลิตจะส่งตลาดในเมืองก็คือสุรนครแล้วก็ตลาดกรุงเทพขณะที่ต่างประเทศค่ะส่งไปไกลถึงสหภาพยุโรปผู้ใหญ่บ้านสิริพัฒน์สอนบอกด้วยค่ะบอกว่าอยากจะขยายพื้นที่ปลูกเพื่อเพิ่มผลผลิตเหมือนกันแต่ก็ติดปัญหาเรื่องของแรงงานค่ะเพราะว่าหนุ่มสาวไม่นิยมทำการเกษตรแต่หันไปทำงานโรงงานกันซะมากกว่า
อืม โอ้ ครับอืม
น่าเสียดายโอกาสดีๆค่ะ
ละครับก็